โอเค แล้วไปแล้วก็สมบุกสมบันก็จะผ่านนะ <laughs> จริงเอาไปแล้วสมบุกสมบันก็จะผ่าน เจ็ดนาทีพอดีเป๊ะอะโธไม่ธรรมดา นะครับ เซฟวันนี้ได้อะไรบ้างของบัฟอบิสวันนี้นะครับ โอเคครับ อิสตันตกผลึกจะได้ความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นหนึ่ง ซึ่งมันก็หมายความว่า นาเวียจะเฉิดฉายอย่างนั้นเหรอ ดูห้อง ไม่มีอะไร ห้องนี้เอานาเวียมาเล่น ห้องบนเอานาเวียไปเล่นห้องล่างเอา ห้องล่างเอาเอิม เจ๊ยูล่าไปแล้วกัน อินดี้พอ อืม ยูล่ากับชีชีที่โคตรเก่งผมบอกไว้เลยนะ ส่วนเนเวียนี่ก็ ต้องหาทีมไปอีกทีม ตอนนี้ไม่มีตัวดีๆไป ทีมนี้ไม่ต้องเครียดนะครับ ก็ใส่ใส่ตัวอะไรไปก็ได้ สบายครับ ช่องห้องห้องแปดด้วย ห้องเก้าห้องเก้าห้องเก้าก็ สวัสดี สวัสดี เพิ่มผลของการรักษา
光り輝くがいい。あと何発でしょう。
วู้
それ、ほっ。
Baby look at down down there.
せ。堂々不意打ち。ファイヤー。お披露目だ。
行くぞ。
あと何発でしょう。
โอ้ ง่ายง่าย
裁きの雷パーフェクト。諦めて結束せよ。やっへい。
よっ。やっ。ふっ。粉々よ。兵糧のようにうなれ。砕け散れ。やっ。
<laughs> damage เพียวๆก็พอแล้วมา
僕をたた
手加減なしだ。
世界を熱狂の渦に。あと何発でしょう。
ใครสนนะ เอ้ยตอนนี้สนแล้วโดนแช่โดนแช่
ここであんたを潰す。ふっ。ケア。
ご安心を。海のちぎりよ。
แหมโดนแช่แข็งเลยนะ
はっ。行きます。
เธอก็
光り輝くがいい。ファイヤー。ま、気は元素なんだけど、堂々不意打ち。はっ、ふっ、よっ。
โอ้เจ็บอยู่ เข้าท่าอยู่นะ
震えなさい。許さない。
行け。聖書を開け。権限性。うわ。
เฮ้ย
わめきなさい。よっ。ふっ。それ。
ทำไม่โดนโทษที
粉々よ。
วาก
やっ。へい。わめきなさい。はっ。見切りました。やっ。それ。結束せよ。走行の恩。
ดีมา แรงได้แค่นี้เหรอ เฮ้ย
お披露目だ。
行くぞ。
ご助力を。これってサンダンス？
ตูม ไม่แรงนะ มาวอง
あと何発でしょう。
นะฮะ
ほっ、よっ。歌え、僕の名のもとに。
やっよ。
ローズクラッカー。スピナディローズ、これってサンダンス？せ
เด่นจัง
はっ、よっ。
耐えられるかな。聖火の意向が
นี่อินดี้ นี่คือคนอินดี้
我を守る。
จะตายเพราะความอินดี้ตัวเองนี่แหละ
逃げ道はあります。眠るのよ。諦めて。わめきなさい。ふっ。やっ。結束せよ。
我が名はドアクシン君なり。
ไปไหนหนีทำไม เฮ้ย
粉々よ。
ประโยชน์ได้แข่งพันหน่อย
わめきなさい。
ได้ตัวน้องผมก็ตีโดนใช่ไหม เวกเตอร์ชั้นบน จะบิวใหม่แต่ของวันนี้กันเอง ดูรายละเอียดตัวละครไปตรงนี้ไม่ได้นะ
いくよ。よっ。このダンスをあなたに。私のお家にいらっしゃい。よっ。
มีเต่าบี้ใหม่ของฉัน
捕まえた。糸よ、工作せよ。
呼びかけに応える星たちよ。光り輝くがいい。
อืม
全部丸見えね。
ช่วงนี้จะยากหน่อยเพราะว่า เรามีอันนี้ด้วย
頑張るよ。
อิเล็กโทรเอ้ยมีเดนโดรกับ ตัวน้ำ
あれ狂いなさい。
มันก็จะยากหน่อย
やっ。
ถ้าไม่ได้พึ่งนะ สวัสดีครับ
ふふ。
ผมก็มาลงอาบีสวัสดี
知識をあなたにも。
เพิ่งว่างจริงๆก็เลยมาลง
はっ。はっ。やっ。
ดีครับห้องสิบอยู่ก็ยังจะง่ายอยู่ สวัสดีนะ
お披露目だ。
どの目が出るか。
ごこ私の意のまま。
นี่ผมจะได้ปรับให้แชทมันเด้งขึ้นหน้าจอก็เดี๋ยวคุยกันได้อยู่ ทำไมมันดึงจังเลยเมื่อกี้หูเต่ามันดึงจังเลยเมื่อกี้ สวัสดีครับ อ๋อภาษาไทย สวัสดีครับผม อ้าว แค่ชินผมชอบครับ จอ